สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินสุขุสุขคนครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจวดนะครับพี่น้องเด้อขณะนี้บ่ายโมงอ่าเวลาประมาณบ่ายโมงสองนาทีนะพี่น้องเด้อบ่ายโมงสองนาทีครับลุงตู่กลับมาฮอดจอดถึงแล้วครับสำนักงานอ่าหมอลำเพชรลำเพลินเฮานะครับ ตอนนี้ก็อ่าลมพัดเย็นวีๆครับแดดร้อนครับนี่ลมก็บ่ค่อยหนาวปานใดครับลมพัดเย็นมื้อนี้ครับแดดร้อน พบกันวันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับพี่น้องครับ มาฮอดขั้นแรก จอดถึงขั้นแรก แต่ว่าไม่ใช่เจ้ยนะอ่า มาฮอดเมื่อกี้นี่แล้วก็เลยมาบอกว่าเขาโทรมาให้ไปพักอยู่หน้างานอ้าวตายแล้วบัดนี้พี่น้องครับ สรุปแล้วจะเฮ็ดจังไดบาดนี้ <laughs> โอ้ออกกำลังกายบ่ป๋าอ้วนสวัสดีครับป๋าอ้วนฮ้อนหรือหนาวคือถอดเสื้อฮ้อนหรือหนาวแม่ใหญ่จูมเย็นโอ้เสียหญ้าเสียยุ่งครับพี่น้องครับสาสะอาดมาแล้วนะครับเนี่ยคือคือคือเสียรอบนี้คือสีบ่ได้ขึ้นดอกหญ้าครับมันสิเหี่ยวตายหมดเด้อบัดนี้ครับนี่โอ้บรรยากาศครับแดดเตือดเป็นไงอ้วนเฮาโอ้ไปได้ฟันดีอยู่บ่ป๋าบ่ฟันเลยบ่กินข้าวกินน้ำเลยบ่ครับเนี่ยครับเห็นแล้วครับเฮ็ดจังไดคือว่าไม่ใช่เจ้ยนะไปนอนหน้างานบัดนี้
อืมซุ่มเขาไปตั้งไว้ที่หน้างานนะ
บ่แม่เจ้ยสรุปเป็นจังไดเจ้าสิไปหน้างานบ่ผู้ใดโทรมาบอก โอ้พญาโทรมาบอกว่าไปพักหน้างาน เออ เอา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 จังว่ากันครับพี่น้อง <laughs> โอ้ย
ตั้งไว้ที่แล้วตะเวนที่
ฮะ
ตั้งไว้ที่แล้ว
โอ้ยเมื่อคืนนี่สามเกือบสามทุ่มถึงได้แสดงแม่ปลาเมื่อคืนนี่
ว่ามันนั่นเราว่านี่ซุ่มมัน
เวทีเสร็จแล้วแต่เว้นอยู่เวทีนะ
พวกมันนั่นซ่าตู้ลำโพงมันซ่ามันสิบ่ทัน
ฮะ กับเวทีแล้วแต่เว้นอยู่สองบ่ายสอง
พอมื้ออื่นมันรอบหามันต้องเริ่ม
ผมไปงานงานแจกเก็บบัตรบ่
เออเฮาไปลงวิกหยังบ่แม่นบ่
บ่บ่ฮู้นะครับ
ลงวิกนั่นอยู่
แต่ว่าเมื่อคืนนี่คนหลายคักขนาดเมื่อคืนครับโอ้ยหายากครับ งานฟรีงานฟรีเออ
คนเดียวเวียก
ครับหนาวก็หนาวคนก็ตีกันเขาก็ไม่ยอมหนีเลย โอ้สอดแจ้งจางปางครับ อืมแม่นแม่นแม่นน่าสิแม่นครับ เอาเดี๋ยวจะถามป้าหน่อยต่อครับสินอนก่อนบ่หรือสิไปเลยหรือจังไหนครับ เพราะว่าตอนนี้ทีมงานเขาสิไปถ่ายอยู่พุ่นแล้ว โอ้อีกอย่างหนึ่งถ้าไปซ่าย่านบ่มีหม้องจอดรถครับถ้าเขาตั้งเวทีแล้วมันสิยากนะครับ รถคอตูมเฮา จังใดจังปรึกษากันเบิ่งก่อนครับ ว่าป้าหน่อยจะเอายังไงต่อ คันสินอนนี่ก็มื้อเช้าก็ออกหกโมงเช้าก็สิไปฮอดพู้นก็สิประมาณเจ็ดโมงกว่าพู้นล่ะครับ เขาก็สิตั้งเวทงเวที เอ้า บรรยากาศเฮาตอนนี้ก็มีแต่ป้าอ้วนนะครับทำความสะอาดก็ล็อกแลกที่บ้านเฮานะครับพี่น้อง ลมพัดเย็นดีๆครับ คือสิบ่มีไผเข้าสำนักงานดอกครับเนี่ย เขาคือสิมาฮอดเขาก็สิเลยไปหมดแล้วครับเนี่ย โอ้ สรุป สรุปแว่ สรุปแว่จั่งใดป้าหน่อยสรุปแว่จั่งใดเนี่ย คันหนึ่งครับยังนอกครับ <laughs> คันหนึ่งก็ยังนอกก็ลังเลเลย ลังเลโอ้ใส่รถรถแม่เจ้ยครับคันนี้แม่เจ้ยนั่งหรือเปล่าคันนี้แม่นบ่นี่ หรือว่าจั่งใดนี่ สะลอแล้วครับสะลอแล้วสะลอแล้ว เพชรลำเพลิน โอ้บัดนี้สิได้ไปขับรถมาอีกแล้วบัดนี้ครับ เอาโอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องมาสำนีเรื่องความเคลื่อนไหวของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับพี่น้องครับ เบิ่งแล้วมาแล้วครับยินดีแม่งสู้ขู่สักคนครับพี่น้องไป เดินทางต่อ
ไปเล่นไหม
แล่นไม่ต่อเนาะบ่ไปนอนหนาวน้ำกันพุ่นละ
แน่อย่าว่านอนน้ำกันก็จะว่าข่อยเป็นเมียเจ้า
<laughs> นอนหนาวนอนหนาว นะ ไปไปหน่อย สรุปจะเอายังไง
แล้วเอกสารส่งก่อนเรา
โอ้ไปเอาเอกสาร
เออเราเรื่องรถเราจะต่อภาษีรถไง
อ่า
เราก็ไปหาเอกสารอะไรส่ง
ก็หกร้อยไปจอดนู่นเลย
จอดบ้าน
เออ
ตั้งบ้าน แล้วแต่
โอเคเนาะ ไปนอนนู่นละ
อืม
ครับโอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้ครับไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีคร
ตื่นมาก็ไปเลยัเนาะ
บฮะ
ตื่นมาก็ไปเลย
เอ้าไม่ไม่ความหมายคือ คุณจะไปเอาเอกสารแล้วก็ไปเลยไหมหรือว่าจะไปพรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้เช้า
เอ้าเขาเรียกว่าไป
มันหนาว
ตอนนี้
ไปไม่มีที่นอน
ฮะ
ไปไม่มีที่นอน
ไม่ความหมายคือกลัว รถเรามันจะนะมีที่จอดไหมล่ะ